Five, four, three, two, one.
孙俪，现在几点？
现在八点十分。
我们九点上课。
八点半。你们呢？
我们九点上课。
这么晚，你们几点下课？
五点。
下课以后你有空吗？
有空你有什么事？
五点十五，我和同学去踢足球，你去吗？
好啊，在那前面。
我们五点十分在体育馆，你们你后见吧。
好的，不见不散。
现在几点？
嗯，八点零五。
嗯，你们几点上汉语课？
上午九点。
什么时候下课？
下午几点？
下课以后你做什么？
我去图书馆写作业，你呢？
我去体育馆打篮球。
你什么时候有时间？
十二点一刻。
那我们一起吃饭吧。
ไว้นิดนึงว่ะ ไม่งั้นแม่งตัดยากว่ะ ป่ะป่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ตอนเริ่มก็ต้องเว้น
ของการถ่าย
ตอนเริ่มก็ต้องเว้นไว้นิดนึง
Situation serious มากค่ะ
แล้วคือก็ต้องดูตอนหยุดของตอนตอนหยุดของตอนแรกด้วย
สถานการณ์จริงจังมาก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฉากนี้ใหม่
ถ่ายไม่สวย ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้โอเค
มันเป็นภาษา
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังพักซับหน้ากันนะคะ
ไม่มืดอ่ะ
เฮ้ย เอาไอโฟนมา
อันนั้นก็เป็นมือกล้อง
เป็นดาราทั้งที่ไอ้เหี้ยแม่นางต่าง
กว่าจะหาวิกให้พวกมึงได้นะ
ก็เป็นบรรยากาศแบบเอามาฝากกันนะคะในหนึ่งนาทีสามสิบวิ
เปล่าแม่จะเอาอยู่แล้ว
แต่เสื้อผ้า
บรรยากาศ
เฮ้ยเดี๋ยวพอจบอันนี้เสร็จ
รอบๆคนเยอะมาก
อยากให้มึงใส่กระโปรง
อุ้ย
เดี๋ยวเอาผ้าพันคอมาให้ นี่มีกระโปรงยาวอ่ะ
เกงสั้นๆได้ปะ
ไม่เอาใส่ก็เหมือนตุ๊ดดิ
เฮ้ยตัวกูใหญ่
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
ต้องสามสิบสองสามสิบสี่
คนนี้ไม่เกี่ยวค่ะ แต่มาช่วย
อะไร
มายืนสวยค่ะ
เบื้องหลัง
วาซิ
ลืม 你后结巴。
好的，不见不散。
กล้องกล้องรายการ
เบื้องหลังนะคะ
เฮ้ย ไม่ต้องจับ กล้อง
ตอนนี้ที่เบื้องหลังกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์อยู่เพราะว่าที่เดิมมันเสียงมันไม่มีเสียงเพราะว่าคนรบกวนเสียงดังมากนะคะ คนนี้ชื่อน้องพงษ์นะคะ นางสวย
วันนี้นะคะร้อนมากๆเลย เมื่อกี้ไปถ่ายตรงนั้นมาแต่เสียงดังเพราะต้องย้ายห้องแต่คือตอนนี้เราแอบมาถ่าย
จริงเหรอคะ
จริงแอบ
คนนี้ชื่ออะไรหรอน่ารักจัง
ชื่อยาย่าค่ะ
ชื่อพงหญ้าเหรอคะอ๋อพงหน้าน้องพงน้องพง
อันนี้เป็นบทของของน้องค่ะ
นะคะน่ารักไหมคะ อันนี้บรรยากาศในห้องสมุดนะคะ อันนี้ก็ คนนี้ชื่อหยกคนนี้ชื่อเบนชื่อหยก
นี่บีบียืนตรงนี้เฮ้ยแล้วทำไมอีนี่ไม่นั่งข้าง
<laughs> นี่นะคะเป็นบรรยากาศห้องร้อนมากร้อนที่สุด ตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่ง บรรยากาศก็ร้อนร้อนมาก โอเคบ๊ายบาย